จับไข่เด้อพี่น้องเด้อไข่เหรอ นี่นี่เก็บไข่ได้บ้างตัวนี้ ออกมาเหลือกข้างนอกเลย แต่เสียหลายซ้ำได้ดอกอาคีเราลักตั๊กแตนไปกินไปทอดกิน
ละสี่โล
คนดุยก็คนป้อมกำลัง ดินใส่ จะปรับปรุงไหมนะพี่น้องบัดนี้ปรับปรุงปรุงกรงใหม่
ตายเหี้ย
เอาทรายเก่าออก ทรายใหม่เข้า ทดแทนเลย ตั๊กแตนบ่หลายอย่างที่คิด ตั๊กแตนหน่อยเราก็ถือลักไปทอดกินที่เราลักไปทอดกินได้พี่น้อง มันพากันอยู่เจ้าล่ะมันพาไปเลาะสองบาวเพิ่น เพราะยังขี่เราว่าลักกินตัว
ใช่
กองนอนบ่งอง เมาเมาตั๊กแตนก็เมาเหล้า กลับมาเห็นแต่ปีกตั๊กแตนกับน้ำมันทอด
อันนี้โอกมาเนี่ย
ไปได้ก็มาขอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันสิเบิดก่อนใครอยู่นี่บัตรละเสียน้ำนนกุลศรีเกตนี่ เบอร์โทรก็ โทรมาก็ได้ ศูนย์แปดเจ็ดสองหนึ่งหกห้าสี่สี่สี่ คาดว่าเสนายได้จักกิโลสองกิโลอยู่ดอกไข่มันกระเด็นคิดว่า คิดว่าเด้อพี่น้อง มันมีอยู่ สิบกว่ากงสิบสองกง
เรื่องเลย
แต่ว่าก็ เหลือแต่กระแตมาหลายแห่งตอนนี้ ก็ไข่ไปแน่แหละเก็บไปแน่แหละพี่น้องเก็บไปไว้แน่แล้ว มันครบเงินหมดเลยนะ ก็ถือจับไปถอดแซวเลย ยามเช้านี่อาหารเบิดแล้วพี่น้องมาเดี๋ยวเอาให้กินเดี๋ยวยามเช้าเดี๋ยวจังไรจะเอาอาหารกิน
น้ำมันสีได้เยอะ
เออแต่ถ้าน้ำสีดใส่จังไร สีดพร้อมซุ่มๆ นี่ละ ตั๊กแตนเบาบางเลยเห็นบ่แต่ละกรง ช่วงบนเสื่องกันก็จังหลายเติบอยู่ซั่นดอก พอมันเสื่องกันแล้วเหลือน้อยลง
ออกไว้มันออก
อืม คนใหญ่ขี้เหล้ามัน ลักเอาไปทอดกินแกมเหล้า ดุยๆกำลัง เก็บไข่พี่น้อง เอาใส่กระสอบหมกไข่ใส่กระสอบมาเสียเอา
ออกบ่ได้ดูแล้วฮอนเอามา
พอใส่ถาดแล้วมันสูง
ฮอนเอามาสอบ
นี่ใส่ถาดมันสูงปีนขึ้นบ่ได้พี่น้องคิดว่ามันสิไข่ดีบ่แม่น ต้องใส่ถุงเสียว มันสูงมันก็เลยบ่ไข่ไข่ ก็เลยเอามาวางใส่สอบเอาคือเก่าบัดนี้ มัน ใหญ่เติบด้วยพี่น้องแต่ว่าเหลือหน่อยหั่นละถือทอดกิน ไปได้ใครฝ่ามาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งอีกหน่อยนึง เอาให้เบิ่ง ทั่วๆเด้อพี่น้องเด้อ มีอยู่สิบกว่ากรงก็พอได้อีดอก แต่ว่าตั๊กแตนหันเหลือบ่หลายแห้ง ไข่ก็สิพอได้ขยายพันธุ์อยู่ ตั๊กแตนหวายสองตัวเห็นบ่ มีตั๊กแตนหวายสองตัวเดียวบ้านข่อยตั๊กแตนหวาย เอาบ่ปนใส่กัน นี่กรงนี่แบบบางเลยมัน กรงนี่เหลือหน่อยผิดปกติแห้งไงกรงนี่ ปกติเหลือหน่อย จากกรงหลายๆนี่ก็ถือจับไปจน จากหลายๆให้กันนี่ ก็เหลือหน่อยๆ เหลือบางผิดปกติ อืม อืมเอาพี่น้องอยากได้กะ ศูนย์เก้าหกศูนย์สองสามหกสี่ห้าเก้า ศูนย์แปดเจ็ดสองหนึ่งหกห้าสี่สี่สี่ด้วยพี่น้องเด้อ อยากได้ใคร ตัวมันก็พอดีขว หาไข่มันเคี่ยวทะละจุ่มทะละจุ่ม เคี่ยวมาทะละไหน ยกขึ้นอีกไปยังซาลาเปา มีไข่แหนมบ่เนาะ
นี่
นั่นแหละค่อยๆเคี่ยวก่อนขอลอกไข่แหลกเก็บไว้
ขึ้นหน่อยเหรอ
ยังบ่เคยมันติดเลย
มันหัก
ผมหาหลวงใครสั่งมันที
นี่ยังจะหักไป
มันหักเออ นี่เด็กไข่ตัวมันแข็งเงา เขาก็ ไว้แต่ไข่เอง ทีมแห้งมันสิเหี่ย นี่มันเหี่ยมาข้างนอก กำลังสะสม
นี่ดิ
อืมอะไรพลิกเสียค่อยๆ เจ้าจะคัดไว้พิเศษที่ตรงพี่น้อง ขี่ปนน้ำ มีขี่อยู่เนืองถึง มีไข่
สองกงเบิ้งสิได้เท่าไหร่
เริ่มเก็บเลยพี่น้องสิเก็บเบิดมือเมืองเบิดเลยล่ะ ตัวนี้สองกล่องมันปะ
อืม
สองกล่องสี่ถาดที่ได้จากกัน โอเคพี่น้อง
เดี๋ยวผมบางเถอะ
พอกันคลิปหน้า